สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้คิดถึงเพื่อนๆเฟซบุ๊กมากเลยอ่ะเออแบบยังไงอ่ะแบบวันนี้ก็หยุดงานแบบเบื่อเบื่อเซ็งๆอ่ะอืมก็เหนื่อยอ่ะก็นะเหนื่อยอืม ก็เพิ่งไปเซเว่นมาเพิ่งกลับมาจากเซเว่นตอนตีสามนะเออก็ไปซื้ออันนี้มา นี่ไงมาม่า แล้วก็กินมาม่าแบบกลัวอ้วนอ่ะเออแบบกลัวอ้วนอ่ะกลัวอ้วนแม่บอกอย่าให้อ้วนเกิน ก็เดี๋ยวไม่มีใครรักเออเนาะ แบบยังไงอ่ะอืม ก็ก็อยากมีความรักอ่ะนะเออแล้วเมื่อวานก็ไปเดินงานมาก็แบบอายอ่ะเดินไปไหนผู้หญิงก็มองเยอะอ่ะเออเนาะ แบบว่าเราก็อยากมีความรักนะแบบไม่ต้องสวยมากที่ไปกับเราได้เออวันนี้ก็ก็หยุดงานก็เหนื่อยอยากพักผ่อนเออเนาะอืม อืม ก็เนาะเออก็อยากมีความรักกับคนอื่นเขาอยากมีรักดีอ่ะเหงาอ่ะอืม เหงามากอืม แบบยังไงอ่ะ ก็อยากมีคนมาดูแลเอาใจใส่อ่ะอืม เนาะก็เหงาอ่ะอยากอยู่คนเดียวก็อยากมีแฟนบ้างอ่ะก็ไปซื้อครีมมานะใช้การนิเย่แบบตรงนี้ก็อายุเยอะแล้วก็ไม่อยากแก่อ่ะนะอืมอืม อืม แบบไม่อยากแก่อ่ะอืม แบบยังไงอยากเด็กอ่ะเนาะก็คิดถึงเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กนะอืม แบบยังไงก็อยากมีแฟนอ่ะถ้ากล้าขอเราก็กล้าให้อ่ะอืม รักจริงนะอืม แบบ บอกฉันสิว่าฉันรักเธอมากเกินไปบอกแค่นี้พอนะอืมเราก็อยากมีแบบนั้นบ้างอืมโอเคนะนี่ก็หิวแล้วก็เดี๋ยวกินมาม่าก่อนนะก็กินมาม่าทุกวันอ่ะแม่บอกเดี๋ยวอ้วนไม่เอาก็อยากลดความอ้วนบ้างก็ โอเคนะอืมจุ๊บจุ๊บ รักทุกคนนะ จริงอยากมีความรักที่กระรุดเลยอ่ะโอเคนะ